สามก๊ก ตอน เสียงกลองศึก และสายลมแห่งโชคชะตา รุ่งสาง ณ ค่ายทหารซีโจ แสงแรกของวันฉายผ่านขุนเขา ท้องฟ้าเรืองรองไปด้วยสีทองแดง ลมเช้าโชยพัดยอดไผ่สั่นไหว เสียงม้าสะบัดหัวร้องเบาๆ เคล้ากับเสียงเกราะเหล็กกระทบกันเป็นจังหวะ ในค่ายทหาร พลทหารกำลังเตรียมตัวออกศึก บางคนลับดาบจนคมกริบ บางคนตรวจเชือกอานม้าให้แน่นหนา เปลวไฟจากคบเพลิงยังคงลุกโชนในอากาศหนาวเย็น หน้าเต็นท์บัญชาการ เล่าปี่ยืนกอดอกมองออกไปยังขอบฟ้า รัศมีตะวันจับต้องใบหน้าของเขา เผยให้เห็นแววตาแน่วแน่ ชายผู้นี้มิได้เกิดในตระกูลขุนนาง แต่มิได้หมายความว่าเขาไม่อาจสร้างชื่อในใต้หล้า ศึกวันนี้จะเป็นอย่างไร พี่ใหญ่ เสียงกังวานต่ำของกวนอูดังขึ้น ชายร่างสูงหนวดเคราดกดำ มือกำด้ามทวนยาวแน่น แม้จะสงบนิ่งดุจขุนเขา แต่แววตาของเขาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เล่าปี่ถอนหายใจช้าๆ พวกเรายังด้อยกว่า ทั้งกำลังพลและเสบียง คือถึงกำลังพลเราจะน้อย แต่พวกมันก็มิได้มีแต่ยอดนักรบ เสียงห้าวหาญของเตียวหุย ดังขึ้นพร้อมกับร่างสูงใหญ่อันบึกบึนของเขา ที่ก้าวออกมาจากกระโจม มือข้างหนึ่งถือจอกเหล้า อีกข้างกุมหอกยาว ให้ข้านำทัพบุกตีพวกมัน ข้าจะตัดหัวแม่ทัพมันมาให้ดู น้องสาม เจ้ารู้หรือไม่ ว่าความหุนหันเช่นนี้ อาจทำให้เสียศึกได้ กวนอูกล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นชา แล้วจะให้เรายืนรอให้พวกมันยกมาฆ่าหรืออย่างไร เตียวหุยกระแทกถ้วยเหล้าลงพื้นจนแตกกระจาย เล่าปี่ยกมือขึ้นระงับ ฟังข้าก่อน ทั้งสองเงียบลง เล่าปี่เดินไปที่แผนที่ คลี่มันออก และใช้มีดกรีดลงไปบนผืนผ้า พวกมันตั้งค่ายที่เนินเขาด้านเหนือ คืนนี้พวกมันจะฉลองชัยชนะจากศึกก่อนหน้า และพรุ่งนี้เช้าถึงจะเคลื่อนพลลงมาหาเรา เขาใช้นิ้วลากเส้นไปตามทาง ถ้าเราซุ่มโจมตีคืนนี้ ขณะที่พวกมันกำลังเมามาย เราก็มีโอกาสชนะ กวนอูพยักหน้า โจมตีตอนศัตรูอ่อนแอย่อมมีชัย เตียวหุยหัวเราะลั่น ถูกใจข้ายิ่งนัก เช่นนั้นคืนนี้ข้าจะเป็นหัวหอกนำทัพบุกพวกมันเอง พระจันทร์เต็มดวงลอยสูง ส่องแสงลงมายังป่าทึบที่เงียบงัน เหล่าทหารของเล่าปี่นั่งหมอบอยู่ในเงาไม้ หัวใจเต้นระทึก เสียงขับลำนำจากค่ายศัตรูดังก้องมาตามลม มีเสียงหัวเราะของทหารที่กำลังดื่มกินอย่างสบายใจ ไร้ซึ่งการระวังตัว เตียวหุยยิ้มกริ่ม กระซิบเสียงต่ำ เหมือนหมาป่ากำลังรอคอยให้เหยื่อเมาไม้ อย่าประมาท เล่าปี่เตือน เราไม่อาจรู้ว่าในหมู่พวกมันมีใครที่ยังมีสติอยู่ กวนอูค่อยๆยกทวนขึ้นส่งสัญญาณ มือของเหล่าทหารกำด้ามดาบแน่น ได้เวลาแล้ว เล่าปี่กระซิบเบาๆ เสียงตะโกนของเตียวหุยดังลั่น เขากระโจนออกไปก่อนใคร ดวงตาของเขาแดงก่ำราวกับพยัคฆ์คลั่ง มือกำหอกฟาดฟันทหารศัตรูที่ยังคงงุนงง เปรี้ยง เสียงหอกเฉือนผ่านคอทหารคนหนึ่ง เลือดพุ่งกระเซ็น กองทหารของเล่าปี่พุ่งตามเข้าไป เสียงกรีดร้องดังระงม เสียงโลหะปะทะกันระคนเสียงม้าร้องลั่น คบเพลิงหล่นลงพื้น ทำให้ไฟลามไปตามกระโจมของศัตรู ศัตรูบุกศัตรูบุก เสียงร้องเตือนดังขึ้น ทหารที่ยังไม่ได้สติเริ่มตื่นตระหนก คว้าดาบขึ้นมาต่อสู้ กวนอูควบม้าฝ่ากลางสนามรบ มือขวาถือทวนฟาดฟันศัตรูทีละคน ด้วยท่าทางดุจพยัคฆ์ทะยานกลางศึก เล่าปี่ใช้กระบี่ฟาดฟันทหารที่เข้ามา บุกไปให้ถึงกระโจมแม่ทัพของมัน จับเป็นหรือสังหารมันซะ กลางสนามรบที่ไฟลุกท่วม เงาร่างสูงใหญ่ปรากฏขึ้น ชายผู้สวมชุดเกราะดำ ดาบใหญ่สะท้อนแสงจันทร์ แววตาดุดันราวกับเหยี่ยว เจ้าคือเล่าปี่ใช่หรือไม่ เสียงตะโกนของแม่ทัพฝ่ายศัตรูทำให้ทุกคนหยุดชะงัก มันคือกัวซื่อ นายพลแห่งพวกผ้าเหลือง ผู้มีฉายา พยัคฆ์ดาบเดียว เล่าปี่ก้าวออกมาประจันหน้า ใช่ ข้าคือเล่าปี่ กัวซื่อ หัวเราะเสียงดัง ข้าได้ยินชื่อเสียงของเจ้ามานาน เจ้ามันก็แค่หนอนตัวหนึ่งในโลกนี้ มาลองลิ้มรสดาบของข้าดูเถอะ เปรี้ยง กัวซื่อ ฟาดดาบลงมาอย่างหนักหน่วง เล่าปี่ใช้กระบี่ต้านไว้ แต่มือชาไปทั้งแขน พี่ใหญ่ ถอยไป ข้าจะจัดการมันเอง เตียวหุยคำรามก่อนพุ่งเข้าหากัวซื่อ ใช้หอกยาวฟาดเข้าใส่ เปรี้ยง ดาบของกัวซื่อปะทะกับหอกของเตียวหุย แรงปะทะทำให้พื้นดินแตกร้าว คือ สมแล้วที่เป็นเสือคลั่งเตียวหุย แต่ข้าไม่ใช่กระสอบทรายของเจ้า กัวซื่อ ตะโกนก่อนโต้กลับด้วยดาบหนัก การต่อสู้ของพวกเขาดุเดือด เล่าปี่และกวนอูรีบเข้ามาสมทบ สู้ด้วยกันสามคนเลยหรือ ช่างไร้เกียรติยศ กัวซื่อ คำราม ในสงคราม ไม่มีคำว่าชายเดี่ยวหรือชายหมู่ กวนอูตอบกลับ ก่อนสะบัดทวนเข้าใส่ หลังจากต่อกรกันอย่างดุเดือด กัวซื่อถูกฟันล้มลง เล่าปี่ประกาศชัยชนะ กองทัพโพกผ้าเหลืองที่เหลือล่าถอยไป รุ่งเช้า หมู่บ้านซีโจกลับคืนสู่ความสงบ ชาวบ้านออกมาต้อนรับเล่าปี่และพี่น้องของเขาด้วยความยินดี แต่เล่าปี่รู้ดี นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเส้นทางที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม